ค่ะ วันนี้มากิน ขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิ วันนี้ขนมจีนยั่วๆเลย น้ำยายั่วๆใส่เยอะๆว้าย ใส่เยอะๆเลยยั่วๆเลยเดี๋ยวเต็มจานพักก่อน พักก่อนพักก่อนพักก่อน <laughs> กินแล้วก็นอนจ้ากินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนจ้ะ นะอุ้ย อุ้ยยั่วอุ้ยยั่วเลยจ้ะเพื่อนๆ น่าทานนะคะเนี่ย ถ่ายคลิปไว้มั่งนี่เนี่ย <laughs> มามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยค่ะ ว้ายกินกับถั่วพูอีกแล้วจ้ะ ขนมจีนน้ำยากะทิ วันนี้ของโปรด ของโปรดจ้ะเพื่อนเอามาส่งถึงบ้าน <laughs> วันนี้เพื่อนทำน้ำยากะทิ อร่อยอร่อย กินน้ำยากะทิ กินน้ำยาอะไรก็แล้วแต่เนาะ ต้องราดน้ำเยอะๆจะอร่อย ราดน้ำเยอะๆเลย ไม่เผ็ดจ้ะ ไม่เผ็ด
อืมอะไร กินผัก
ว้าว
กินผักเนี่ย
มันดีจ้ะ ถึงกะทิดีมันดี คำใหญ่ๆคำตาสวด
ให้เท เทดาวก็ได้
สุดยอด
กินที
ใส่ไปอีก
หมดเลย
ใส่ไปให้หมดเลย อืม เข้มข้นนัวๆจั๊วๆเลย
อืม
เอาตะเกียบมาสักก็ดีแล้ว
เดี๋ยวมันใกล้ถึง
อืม
สูแบบคนจีน คนจีนนะสูเราจะอร่อย
สุดยอดนะ
แตมแตม
ทำตาสวดอีกคำนึง
แต่แต่
อืม สด สดน้ำยา
แต่ ไม่สนใจนะ แต่แล้ว
อืม ฝักนี้แก่ ไม่น่ากินหมดนะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย